กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอตอนเดียวนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนท่านใดกําลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับให้เพื่อนเพื่อนได้กดติดตามนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับเพื่อนเพื่อนจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอตอนเดียวในครั้งต่อไปนะวันนี้โอมีความภูมิใจนะครับจะมานําเสนอรถคันนี้ครับเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนได้ต่างๆนะครับเอาไว้ใช้งานหลากหลายลักษณะนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นตามหานะครับกับกระบะตอนเดียว Toyota v i ี o c h a ชมปปี2014ครับ mm hmm. เพื่อนๆจะได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดทนทานแล้วก็อัตราเร่งดีเอาไว้ใช้ทั้งบรรทุกของสิ่งของใช้ส่วนตัวได้เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับคันนี้ก็จะเหมาะกับผู้รับเหมาก่อสร้างเจ้าของกิจการ SME ขนาดย่อมเจ้าของสวนเจ้าของไร่นะฮะ ที่จะเอาไปใช้งานส่วนตัวในกิจการต่างๆนะครับที่ไม่อยากจะใช้เงินลงทุนสูงนะคันนี้ผมแจ้งราคาให้ท้ายคลิปเพื่อนๆดูให้จบคลิปแล้วกันนะครับหรือถ้าใจร้อนเลื่อนไปดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะแล้วค่อยมาดูรีวิวก่อนก็นได้นะครับอ่ะมาเลยครับเริ่มเลยโอ้สวยจัดนะครับคันนี้ผมคัดเลือกรถมาด้านหน้าเนี่ยโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยไม่มีชนพิฆาตจมน้ําเลยนะครับ แล้วโอตอนเดียวปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับสีให้ร0อเอร์เซนนะครับสีสวยมากนะครับเอาไปใช้งานมีเสน่ห์แน่นอนไปรับงานวิ่งงานที่ไหนต้องมีแต่คนชื่นชมคนมองนะครับคนบอกว่าหล่อมากๆนะครับได้ล้อยางนะครับสภาพที่ยังมีความสวยงามอยู่นะครับตัวกระบะด้านท้ายสามารถดัดแปลงนะครับเอาไปใส่คอบนะครับหรือว่าจะไปใส่ตู้ทึบแล้วแต่ลักษณะของอาชีพของเพื่อนๆเลย ช่วงล่างด้านหลังมีเสริมแหนวมาบ้างแล้วนะครับไม่ได้บรรทุกหนักมากนะมีกระทะผ่ายางบรรทุกมาให้แล้วพร้อมใช้งานเลยครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับก็สามารถที่จะใส่คอกใส่อะไรได้แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆมีกันชนท้ายนะครับมาให้สําหรับเป็นเรียกว่าเป็นบันไดแล้วกันนะครับขึ้นเหยียบขึ้นนะครับเอาสิ่งของ ไปไว้ในหลังรถได้เลยนะมาดูรอบคันครับสีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพื่อนๆผมจัดแบบว่าสวยๆมาให้เลยนะครับรอๆจึงจ้งๆแบบนี้นะครับมาดูภายในกันบ้างครับคันนี้ t o t ตาวิโกแชมป์ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับไม่เพียงแค่1นึ0 0 0สเท่านั้นเองนะครับไม่น้อยๆแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้หาได้ยากแล้วนะครับกว่าจะหาได้แต่ละคันโอ้ตอนเดียวนี่ก็ โอ้ใช้เวลานานมากครับสาหรับกระบะตอนเดียวโตตา้าวีโก้แชมป์นะครับคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ120แรงม้าครับเพื่อนๆนโครงสร้างหลักเดิมทั้งหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับทั้งหมดถือว่าเป็นโครงสร้างที่สวยงามมากๆครับเพื่อนๆน,นะฮะลองดูนะแล้วได้เครื่องยนต์ดีแบบนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้แป๊บหนึ่งนะยังพอมีเวลาอยู่สตาร์ทเครื่องดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเพื่อนเพื่อนน,นะ โอ้โหสตาร์ทนี่ชุ่มเลยนะครับเปิดแอร์เย็นๆเพลงเพาะๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ่เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับโอ้โหกริบเลยเพ,เพ,เพื่อนๆมาลองขับกันนะคันนี้ขับดีครับคันนี้ขับดีมากนะครับแอร์เย็นเพลงเพ,าะ,เพาะช่วงล่างดีนะครับ ผมขอเสนอราคาคันนี้นะครับให้เพื่อนๆอยู่ที่229,000บาทนะครับคันนี้เป็นราคาที่คู่ควรกับรถสวยเพื่อนๆมาดูรถก่อนให้ชอบแล้วมาต่อรองกันได้ไฟแนนซ์ก็ได้นะออกรถ5,000บาทผ่อนประมาณสัก4 5 0 0 0บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆนะเอาละถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์0649144594ถ้าใครมาไม่ถูกให้ปักหมุดมาที่ โอ๋ตอนเดียวได้เลยเพื่อนๆจะมาถึงที่โชว์รูมของโอ๋ตอนเดียวติดกับถนนใหญ่ใกล้กับสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับมาได้เลยนะขอบคุณมากๆสำหรบับการติดตามจ,จ,จนจบคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ